ได้แล้วนะ
สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับ มื้อนี้ผมกะสิพามาเก็บเห็ดนะครับ และกะสิเอาเห็ดไปตำแจ่วนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งว่าวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าอยู่แบบใดนะครับเนาะ แต่ว่าผมมาฮอดป่า แล้วก็หมากส้มโมงหลายๆ นะครับ FC พู้นนะ อันนี้ภาษากลางเขาเอิ้นส้มแขกนะครับ แต่ว่าบ้านผมเอิ้นหมากส้มโมงนะครับ เดี๋ยวสิปาดให้เบิ่งซะก่อน นี่ ธรรมดานี่ แต่ผมยังน้อยนี่ มันมีหมากส้ม มันมีพันธุ์หวานนะ พันธุ์ส้มนี่เนาะ โอ้โห โอ้โห นะครับ นี่แหละครับที่เขาเอาไปทำยาระบายนะครับ ส้มแขก ตรงนี้เพียบเลยนะครับ มีหลายร้อยต้น อ้าย ส้ม ส้ม โอ้ บ่ไหวนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาเก็บเห็ดน้ำหมาก นี่ครับ เห็ดน้ำหมากก็จะอยู่แบบนี้ โอ้ ดอกนี้แก่แล้วนะครับ แก่แล้วก็ยังพอได้อยู่ครับ จ่อหน่อยพี่ จ่อหน่อย มาจ่อ มาจ่อ มาจ่อ
จ่อยังไงนะ
นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดอกนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะไปปิ้งนะครับ นี่ สวยๆ ทั้งนั้นครับ แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง เอ้ย นี่ครับ FC นะครับ แล้วก็จะมี เดี๋ยวผมจะหาไปอีกสักหน่อยหนึ่ง
ตามบ่
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับ อันดอกนี้จะเป็นสีขาว นี่ครับ ถ้าดูด้านหน้า บ่แม่นนะ ถ้าดูด้านหน้านี่เขาเรียกเห็ดน้ำหมากนะครับ หรือว่าเห็ดแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะปิ้งตำ อันดับแรกเราก็ต้องไปล้างก่อน นี่ครับ ล้าง ล้าง ล้างน้ำเบาๆ นะครับ ล้างเบาๆ เพราะว่าเห็ดพวกนี้มันแตกง่ายนะครับ ล้าง แต่ว่ามันไม่ค่อยจะสกปรกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้ใบไม้นะครับ เดี๋ยวผม ครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ล้างแล้ว เดี๋ยวผมก็จะ เขาเรียก ภาษาข่าเขาเอิ้นจ่ามนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ามให้ดู นะครับ แล้วก็ นี่ครับ เราก็จะเอาไม้ไผ่เสียบเข้าที่เขาเรียกว่า ตีนเห็ดแดงนะครับ อยู่แบบนี้นะครับ ก็เอาทุกดอกเลยนะครับ นี่ครับ เห็ดพวกนี้ถามว่ามันจะเบื่อไหม ไม่เบื่อครับ เพราะว่าผมกินมาตั้งแต่เล็กนะครับนะ พ่อแม่พากินแบบนี้นะครับ เป็นอาหารเช้า โอ้ย แตกซ้ำนะครับ ผมก็จะเก็บเอามาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันหายากนะครับ FC นะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลย นี่ โอ้โห จึ๊กกึ้ย นี่ครับ เรายังไม่ต้องทาเกลือ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราตำนะครับ เราจะใส่เครื่องปรุงอีกทีหนึ่งนะครับ ใส่พริก น้ำปลา ถ้าไม่มีน้ำปลาก็ปลาร้านะครับ ใส่เข้าไปนะครับ รสชาติหน้าตาจะเป็นอย่างไรตามมาดูครับ นะครับ เมื่อไฟมันร้อนแล้ว ผมก็จะทำการปิ้งนะครับ
<laughs> มันไข่แล้วก็มีลูกอีกบ่บัดนี้
มีลูกแล้ว
ลงไปเบิ่งอีกบ่อนเก่าน่ะ โอ้ คือหายใจเก่งแท้บ่ ซุนี้ลงไปมุดฟางได้
ครับ นี่คือเป็นการขั้นตอนการย่างนะครับ
มาบรรยายข้างนอกหน่อยเนาะ
ผมจะย่างให้เหลืองเลยนะครับ พริกนะครับ แล้วมันก็จะสุกแล้ว โอ้โห ควันโขมงโฉงเฉงเห็นไหมครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่
โอ้ เข้าท่าเลย
อะไร เขาไม่ได้ทำเล่นๆ ได้ เดี๋ยวจะทำให้มันแห้งนะครับ มันจะเหลือง มันจะเหี่ยวลงไปสักพักหนึ่ง แล้วผมก็จะไปเผาพริก เผาเกลือนะครับ แล้วค่อยมาตำนะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารเย็นเผ่าไทข่านะครับ นี่เป็นอาหารเย็น
แต่ก่อนมีแต่แกงเนาะ
นะครับ ใกล้แล้ว ใกล้จะสุกแล้วนะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อื้อหือ พี่น้อง แต่ถ้าไฟมันอ่อนนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะเอาลงไปใส่ถ่านเลยนะครับ เพื่อความหอมเป็นธรรมชาตินะครับ ของเห็ดนะครับ เห็ดเนี่ย ผมจะพูดให้ฟัง คือในตรงนี้นะครับ เมื่อมันแก่ตัวไปเขาก็จะมีสปอร์ ดอกเห็ดเขาก็จะบูดตรงนี้ พอมีสปอร์ พอมันแก่นะครับ สปอร์ก็จะร่วงลงดิน แล้วก็เกิดใหม่เป็นวัฏจักรของเห็ดนะครับ เหมือนต้นไม้ที่ว่ามีเป็นเม็ดแล้วก็เกิดใหม่ เห็ดก็เหมือนกันครับ แต่ว่าเชื้อของเห็ดเขาจะเรียกสปอร์นะครับ จะเป็นเห็ดอะไรก็ช่างครับ แต่ถ้าเราเก็บเห็ดทุกวันทุกวันโดยที่ว่าไม่ให้เห็ดมันแก่ไม่มีสปอร์ เห็ดนั้นก็จะหายไปครับ เพราะว่าไม่มีเชื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นเห็ดปวกนะครับ ช่องของผมที่ทำไว้นะครับ ผมทำถึงว่าจาวปวกยังไง เห็ดปวกออกจากจาวยังไงนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ ในคลิปแรกๆ ของผมที่ทำช่อง นี่ครับ พอสุกแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปตำป่นนะครับ ครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเก็บหมากพริกนะครับ หมากพริกผมก็ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนี่ละ เฮาสิบ่เอาหลายนะครับ จักเจ็ดแปดหน่วย เพื่อเฮาจะไปจี่แล้วเฮาจะไปอันนั้นนี่นะครับ เก็บหมากพริกจักเจ็ดแปดหน่วย เอาไปตำเห็ดเด้ นี่ก็เป็นที่บ้านนะครับ มันแล้ง มันหากระตก มันคือหากระเป็น โอ้ ผมกำลังงามเลย เราเก็บมาจัก 9 หน่วย นี่นะครับ พริก นี่ครับพริก เดี๋ยวผมก็จะไปตำนะครับ นี่คืออัมปีนะครับ ภาษาข่า แปลว่าบักพริกนะครับ อัมปี เดี๋ยวผมก็จะจามนะครับ จ้า แล้วผมก็จะเอาไปจี่เพื่อความหอมของรสชาติพริกนะครับ นี่คือจะเป็นวิธีจริงๆ นะครับ ได้เห็ดมาแล้วก็มาจี่กับพริกนะครับ โอ้ มีอะต้อยพร้อมนะครับ วันนี้มีอะต้อยนะครับ ได้จะกินกับปิ้งไก่นะครับ อะต้อย ชึบ ฮ้อน ฮ้อน นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาของพริกที่เราจี่นะครับ
นั่งอยู่นะคะ ซึ่งนั่งยังไงนั่งอยู่นะคะ
นะครับ นี่ก็คือเห็ด
มันสั่น ช่วงสั่นๆ หิวเอาคือ
ก็วันนี้ยิ่งมีสูตรเด็ดนะครับ ผมจะใส่แมงดาเข้าไปนะครับ พอดีฝนตกน้องเขาไปหาแมงดามาได้ ผมลืมไปทำคลิปนะครับ แมงดาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็จะจี่เลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็กำลังจี่แมงดาอยู่ครับ โอ้โห กลิ่นหอมนะครับ กำลังจี่แมงดานะครับ เราจะพลิกนิดหน่อย โชะ โอ้โห เห็นนะครับ นี่ไง นี่คือแมงดาสดๆ ก็ใส่แมงดาลงไป ใส่เห็ด แล้วก็ใส่พริกลงไป แล้วก็โขลกนะครับ หอมแมงดานะครับ แมงดาก็อันนั้นให้เรียบร้อยนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ โอ้โห หอมแมงดามากนะครับ แล้ว
ชิม
ชิมมันก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะเพิ่มความอันนั้นลงหน่อยนึง น้ำปลานี่จะเค็มนะครับ น้ำปลาตานี่จะเค็มหน่อย
หอมแมงดาคักเลย โอ้ ใส่หลายๆ เด้อเนาะ ใส่
ถ้วยมา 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 บวงมา บวงพร้อมด้วย โอ้โห โอ้โห หอมมากครับ เพื่อนๆ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ตัวเล็กแต่หอมมากนะครับ
หอมกว่าหอมขึ้น
หอมบ่ นะครับ เอาไว้เลยนะครับ ไม่รู้แต่เปๆ ก็พร้อมจะรับประทานนะครับ นี่ครับหน้าตาของป่นเห็ดนะครับ อู้ หอม แม่ กินข้าว วันนี้ก็จะมีป่นเห็ดนะครับ หมกอะบัง
ปิ้ง
ปิ้งต้อย
ย่าง ย่าง
นะครับ แล้วก็เงาะเสี้ย เสี้ยเงาะส้มปลานะครับ นี่ฮะ อาหารเผ่าข่านะครับ ล้างมือแล้วก็จะทำการชิมป่นเห็ดให้ดูนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ
ขาของแขกไปใส่
นี่นะครับ ได้กลิ่นไอความธรรมชาตินะครับ ได้กลิ่นไอความหลังสัก 30 ปีที่แล้ว แม่ป่นเห็ดให้กินนะครับ แต่แม่ก็นั่งปั่นหลายอยู่พุ่น
มากินมาแม่ มาแม่ก็ถ่ายคลิปนี่ น้องนั่งนั่นแหละ
จิ้มดูแม่คักไหม หอม หอมแมงดา
นี่ แมงดา
บอก หอม เฮ้ย แซ่บ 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 แอม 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 แอม
ไม่ต้อง
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ